ítìpiso pa-kawa-nara-hang wataso pa-kawa itìpiso pa-kawa samma-sambo-to wataso pa-kawa itìpiso pa-kawa vi-cara-na-sampan โนวัตโสภะคะวะอิติปิโสภะคะวะสุขโตวัตโสภะคะวะอิติปิโสภะคะวะโลกวิทูวัตโสภะคะวะอรหันตังสระังถัจฉามิอรหันตังสิระสานะ สัมมาสัมพุทธังสระนังขาดชามิสัมมาสัมพุทธังสิระสานามมิวิชชาจารณะสัมปันธ์สระนังขาดชามิวิชชาจารณะสัมปันธ์สิระสานามมิสุขตังสระนังขาดชามิสุขตัง สิระสานมามิโลกาวิธังสระนังคาจามิโลกาวิธังสิระสานมามิอิติปิโสภะคะวาอนุวัตโวปัตตุภะคะวาิติปิโสภะคะวาปุริสธรรมมาสาธิวัตโสภะคะวาิติปิโสภะคะวาสัทธา Wataso pakawa itipiso pakawa buto Wataso pakawa anutarang saranang Kad kami anutarang sirasana mamit purisatham Masarati saranang kad kami purisatham Masarati sirasana malisatham Sathewa manutsan สารังคาชามิสัทธาเทวมนุษย์สานังศิรสานมามีพุทธังสารังคาชามิผูทธรงศิรสานมามีอิติปิโสปะขวารูปะขันโทอนิจาราคณนาภามีจจสัมปันนอยติปิโสปะขวาเวทนาขันโทอนิจารา ามิจฉ um ัมป <laughs> um ันโนยิิพ er <Suzuki> um ิโสภะคะวาสัญญาขันโตอะนิจจราคะนะปารมีจสัมปันโนยิทิปิโสภะคะวาสังขารันโตอนิจจราคณปารมี จะสัมปันโนยติพิโสภะคาวินญาณคันโตอานิจราคณปารมีจะสัมปันโนยติพิโสภะควะปฐวีธาตุสมาธิญาณสัมปันโนยติพิโสภะควาอาโปธาตุสมาธิญาณสัมปันโนยติพิโสภะควาเตโชธาตุสมาธิญาณ Nasampan noi ti piso bakawa yota tu sa mania Nasampan noi ti piso bakawa à haka sa tatu sa noi ti piso bakawa ta tu sa mania noi ti piso bakawa ุสมาธิญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาทาวติงสาา thu tập ma thiền na sampan noi tipiso pa kawa ya ma thu tập ma thiền na sampan noi tipiso pa kawa du si ta thu tập ma thiền na sampan noi tipiso pa kawa nim ma na ratita thu tập ma thiền na sampan ตุสมาธิยาณสัมปันโดยติปิโสภะคะวากาวาวจรธาตุสมมาธิยาณสัมปันโดยติปิโสภะคะวารูปาวจรธาตุสมา ที่ญาณสัมปันโดยติปิโสภะคะวะอะโรปาวัจรธาตุสมาทิญาณสัมปันโดยติปิโสภะคะวะโรกุตระธาตุสมาทิญาณสัมปัน านุยติปิโสภะคะวะปัตมะฌานธาตุสมาธิญาณสัมพันโดยติปิโสภะควะทติยฌานธาตุสมาธิญาณสัมพันโดยติปิโสภะคะวะตัติยฌานะธาตุสมาธิญาณสัมพันโดยติปิโส กวาปัญจมาชานทานุสมาธิญาณสัมปันโดยทิปิโสภะกวาอากาสานัญจายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโดยทิพิโสภะกวาวิญญาณัญจายตนะธาตุสมาธิญาณสัมปันโดยติปิโสภะกวาอากินใจญายตนะธาตุสมา พิยานสัมปันโดยติปิโสปะกวาเนวะสัญญาณาสัญญายตนะธาตุสัมมาทิยานสัมปันโดยติปิโสปะกวาโสตาปาติมัคขะา ตสัมมาทิยานะสัมปันโิติปิโสภะคะวะสังกิตาคามิมาคาถาตุสัมมาทิยานะสัมปันโนยติปิโสภะคะวะอนาคามิมาคาถาตุสัมมาทิยานะสัมปันโนยติปิโสภะคะวะอรหัตมาคาถาตุสัมมาทิยานะสัมปันโนยติปิโสภะคะวะโสดาปะ พารธาตุสมาธิญาณสัมพันน์โดยติปิโสภคะวาสกิทาคามิภรรธาตุสมาธิญาณสัมพันนโดยติปิโสภคะวาอนาคา ภิพาตานุสัมภิญญาณสัมปันโนติปิโสภะคะวะอะระหะตัปภิพาตานุสัมภิญญาณสัมปันโนกุสะระธรรมไาติปิโสภะคะวะอะปายาวิชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิชัมพูธิปัญไกยสโรกุสะระ म् मा नमो पुय नो हम्बाय न मो शङ्काय nhu ba hi ka sang an phu sang vi tha phu ka nha pa phu pa sa cha sa he pa sa ya so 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 sa sa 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 a, a ni te cha su ne ma hu cha na vi a sang vi su ro phu sa phu pa i sa wa su su sa wa i ku sa ra, tha, ma, จิตวิอาทิถิปิโสภะคะวารังอายาวะชีวะผู้ตั้งสารังภาชามิสาโพธิปันใิสโลธรรมากุสลาธรรมะ วิวังโกอิติสัมมาสัมพุทธสุขรานยาวาชีวังพุทธังสารนังคาชามิยาตุมาราชิกาอิสรกุศลธรรมาอิติวิชาจารณสัมปันุปุญญาวิชีวังพุทธังสารนังคาชามิตาวติงสาอิสรกุศล นัทธปัญจะสุขโตโลกวิทูมาเอโอยาวชีวังพุทธังสารนังคาชามิยามาอิสโรุปุสราธรรมะพรมาสตัปัญจะสัตสสตาตาปารมีอนุตโรยมากคาหายาวชีวังพุทธังสารนัง ข้าชามิทุสิตาอิสโรกุสลาธรรมะกุยปกัปุริสธรรมสารติยาวชีวังวู้ทสารนังขัจฉามินิมมานารติอิสโรกุสลาธรรมะเหนตุโปวัสัตถาเทวมนุสานังตถาญาวชีวังผุ้ทา ตวสวัดีสรุสลาธรรมาสังคารขันธุทุกข์ตานิจจังอนตปารูปขันธ์ปูทัพภพยาวชีวางรูปทางสรรนังทัง สโรกุสราธรรมานาทิปัจจยาวินาปันจะภคะวทาญาวันิพานังสารนังคาชามินาโมพุทธาสนโมธรรมาสนโมสังคาสพุทธิราโภการาคารานาเอ นาสะเตนะสุวัติโหตุหูรูรูรูสวะหายะนะโมพุทธานะโมธรรมะสนะโมสังฆาสาวิติวิติวิติมิติมิติมิติจิตติจิตติวัติวัติปยะสุสุวัติโหตุหูรูรูรูสวะหายอินทสาวังมาอินทสาวัง Ma Masawang, Masawang, Sawang Mahram, Ma Sawang Jagawati Sawang Mah Jagawati Sawang Tewa Sawang Mah Isi Sawang Isi Sawang Undi Sawang Mah Undi Sawang Sapuri Sa Sawang Mah Sawang Putra Sawang พุทธาสว่างคารหันต์สวะสัพพสิทธิวิจารารนังสว่างสัพพโลกาอิริยานังสว่างเอเตนะสัเตนะสุวติโหตุสว่างคุณังวัชพระังเตชังวิริยังสิทธิกรรมังธรรมังสัจจังนิพพานังโมคังภุยักังทา ที่รังปัญญานิกัณฑยังภาเขยังยะสังตัปปัง สุขังสิริรูปัญจตุวีสติเทสนังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถโอตุลุรุลุรุลุรุสวาหายะนะโมพุทธะสุขังอะนิจังขนะตารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโท วิญญาณขันโธ์ตนโมอิติปิโสภะคะวานโมธรรมะสัทุขังอนิจจังอนัตตารูปขันโธเวทนาขันโธสัญญาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธ์ตนโมสวาสาโตภะคะวะตาธรรมโมญนโมสั้ คาสะทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปะขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทนโมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ परितन मोभु धुधु का अनि च अनतायावता सहायो मो न उ अमधुका अनि च अनता उ आमा बन्ध न मोभुधाय न आकति शरणपाठ